รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Eyes ครับผม เริ่มวันนี้ผมขออนุญาตไปแปลงร่างมาต้อนรับแจ็คพอตนิดหนึ่งนะครับ
โอ้ย
ขออนุญาตหนีไปแต่งตัวเปลี่ยนชุดมาคนเดียว
ค่ะ
เจอคู่นี้เข้าไป9ดวงตาที่ผ่านมานี้ต้องบอกว่า โอ้โหเซอร์ไพรส์มากนะครับ เก่งมาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
โดยเฉพาะคุณหนอมคุณฟาโรนี่ตกลงคุณได้แบ่งเท่าไหร่งานนี้
น่าจะแค่ค่ารถกลับบ้าน150
ฮะ
บาทค่ะเพราะว่า
ค่ะ บ้านก็อยู่ใกล้ด้วยใช่ไหมคะ
มาขอให้โชคดีได้เงินแสนไปทั้งคู่เลยนะครับ เอาละฮะยืนตรงนี้ท่านหนึ่ง คุณฟาโรมานี่เลยครับ คุณมีเวลา1 นาที เริ่ม
โอเคพี่หยอกเขาเป็นผู้หญิงมีความแบบคมคมหนูว่าเป็นนักแสดงอ่ะนักแสดงแน่นอนนักแสดงแน่นอนมีความคมคมแล้วก็แบบผิวแทนค่ะผิวแทน
ฮะ เป็นนักแสดง ผิวแทนเลย
ลักษณะอ่ะหนูเห็นขมับด้านข้างมีความผอมอ่ะน่าจะหุ่นประมาณหนูเลยอ่ะ ขนตาดำมองไม่เห็นคิ้วด้วยซ้ำนะคะอายุประมาณแบบ20 กว่าๆปลายๆหน่อยไม่แก่ไม่แก่เพราะไม่มีรอยริ้วรอยอะไรเลย
นี่ นะเปรี้ยเลย
ผมยาวผมยาวคิ้วก็สีดำค่ะ
7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลา1 นาที พี่อ๋อมได้โอกาสดูจากไกลๆระยะไกลไปแล้วมาพี่อ๋อมครับเริ่มครับ1 นาที ลืมตามาให้ดูแล้วครับพี่อ๋อม
สวัสดีค่ะ
ตาตาตา
เอาแล้ว ผ่านไป30 วินาทีแล้วนะครับ
ใครอ่ะ
ขอให้ใช่คนนี้เถอะ
นี
จริงเหรอ่พี่อ๋อมคิดไม่ในใจแล้วเหรอคะ
พี่อ๋อมมีอยู่ในใจแล้ว
มีอยู่ในใจแต่ว่าไม่รู้ใช่ไหมอ่ะเหมือนพี่ที่เราเคยเจอกันมาก่อนอ่ะ
6
กำลังเพิ่งเคยเจอกันเมื่อไม่นานมานี้
2 1 0หมดเวลาเชิญกลับมาตรงกลางนี้เลยครับ เอาละฮะ ปรึกษากันไหม
พี่อ๋อมคิดว่าเป็นใครเป็นดาราไหม
ไม่ใช่
พี่อ๋อมไม่คิดว่าเป็นดาราเหรอพี่
พี่อ๋อมบอกไม่ใช่ดารา
ก็เป็นดาราด้วยแล้วก็เป็นพิธีกรด้วย
อ๋อมคิดว่าเป็น
เป็นพิธีกร
อืม
ดาราด้วยเล่นละครด้วยพิธีกรด้วยคิดว่าคนนี้แหละ
เล่นละครด้วย
จริงเหรอ
จริงเพราะว่าเพิ่งเคยเจอเพิ่งเจอมาไม่นานนี้
อะ
ไม่นานนี้ด้วย
เหรอคะ
คิดว่าใช่นะคะ
ยังไม่แน่ใจใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่แน่ใจอะ
แต่มีความรู้สึกเพิ่งเคยเจอมา
แต่เหมือนกับว่าเพิ่งเคยเจอเมื่อกี้เนี่ยไม่นานมาเนี้ย
ไม่นานมานี้ด้วย
ใช
ไม่นานคืออะไรวันนี้เลยเหรอครับ
่ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ประมาณนี้ค่ะ
อ๋ออาทิตย์หนึ่งแล้วเป็นอาทิตย์หนึ่ง สักเป็นช่วงอาทิตย์หนึ่งละ
อืม
ใช่แล้วเวลาเราคุย กับดาราท่านนี้พิธีกรท่านนี้เราก็จะมองตาก็เป็นคนชอบมองตาไงคะ
ก็จะคุ้นๆตาเขา
คุ้นตาเขา
เอาที่ฟาโรห์ก่อนฟาโรห์คิดว่าเป็นใคร
อ่ะที่ฟ้าก่อน เรานึกถึงสองคนคือคนแรกคือพี่ทับทิม
คุณทัพทิม
ใช่แล้วก็คนที่สองคือพี่กรีน
คุณกรีนเอาน้องกรีนน้องกรีน
ใช่เพราะว่าจะเป็นสายแบบคมๆอะค่ะหน้าคมๆสายอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงสองคนนี้
ตาคม ครับกลับมาที่พี่อ๋อม
รู้สึกยังไงคะ
เขามีน้องกรีนกับคุณทัพทิม
ใช่
ไม่ใช่
พี่อ๋อมคิดว่าน่าจะเป็นใคร
คิดว่าน่าจะเป็นพิธีกร
ครับ
และนักแสดงรุ่น
และนักแสดงด้วย
โตกว่าอ๋อม
โตกว่าอ๋อม
รุ่นโตกว่าเหรอคะ
ใช่ รุ่นโตกว่าไม่ใช่รุ่นเด็ก
นี่เขาบอก20 กว่าเลยนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หรอ
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ๊ย
1,000,000%ด้วยนะเห็นไหม
อ่ะล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
งั้น
1,000,000%ด้วย
ล้านเปอร์เซ็นต์
หรือว่าพี่อ๋อมตอบเลยค่ะพี่
พี่อ๋อมคิดว่าเป็นใคร
ไม่ คิดว่าเป็นพี่ปุ้ยพี่มนต์วัน
คิดว่าน่าจะเป็นคุณปุ้ยพี่มนต์วัน
ใช่
ทำไมอะไรเหมือนคุณปุ้ยพี่มนต์วัน
อืม
ดวงตาพี่เขาอะมีเอกลักษณ์
ครับ
ค่ะในดวงตาเวลามองตาเวลาอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะแบบตาโตแล้วก็ ตาดำอะจะออกเป็นสีน้ำตาลนิดๆโดยที่ไม่ใส่คอนแทคเลนส์
ไม่ใส่คอนแทคด้วย
หุย
อืม
นี่จำสีตาได้ด้วยเหรอ
เวลาพี่อ๋อมวิเคราะห์ทำให้หนูดูโง่กว่าเดิมมากเลยนะ
ไม่แล้วคุณไปเจอกับคุณปุ้ยที่ไหนที่คุณบอกคิดว่าน่าจะเป็นคุณปุ้ย
เจอที่บ้านค่ะพอดีได้มาทำรายการแล้วพี่มาที่บ้านเป็นแขกรับเชิญแล้วอ๋อมก็เคยไปรายการที่พี่ปุ้ยเป็นพิธีกรด้วยคิดว่าเป็นพี่ปุ้ยอ่ะ
อ๋อ ครับ แล้วถ้าไม่ใช่คุณปุ้ยอ่ะคุณนึกถึงใครอีก
ไม่นึกถึงใครเลย
เหรอฮะ
ตอนนี้นึกชื่อเดียวเลย
นึกชื่อเดียวเลย
ตั้งแต่ตอนแรกเลยปะ
ตั้งแต่ตอนแรกค่ะ
ตั้งแต่ตอนแรก
คือตอนแรกว่าเอ๊ะพอมองไกลๆเหมือนพี่ปุ้ยแต่พอไปมองใกล้ๆแล้วมองไปมองมาก็คิดว่าเป็นพี่ปุ้ยอยู่ดีอะค่ะ
แล้วมันต่างกันยังไงคะพี่ก็
พยายามดูแล้วดูอีกดูยังไงก็เป็นพี่ปุ้ยไง
พยายามดูแล้วดูอีกก็ยังดูว่าเป็นพี่ปุ้ยพี่มนต์วัน
อืม หรือว่าต้องใช่ถ้าอย่างนั้นต้องใช่แล้วแหละ
คิดว่าใช่นะ
อ่ะ
คิดว่าใช่
รอ
จอมทัพช่วยแม่ด้วยนะลูก
นี่ให้ลูกชายช่วยนะครับ ตอบว่าดวงตาคู่ที่10 100,000 บาทในวันนี้นะครับ
โอ้ ย
เป็นดวงตาของใครครับ
เอานะ
เอาเลยค่ะ
ปุ้ยพี่มนต์วันค่ะ คิดว่าใช่นะ
คิดว่ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณอ๋อม
100%
100เลยเหรอ
คิดว่า 100% เลยแล้วกัน
คิดว่า 100% ไปเลย
อยากเห็นยัง
อยากเห็นแล้ว
อยากเห็นแล้ว
ถ้าไม่ใช่นี่แย่เลยอ่ะ
เมื่อเช้านี้ได้ดูอ่านดวงเช็คดวงมาก่อนไหมครับก่อนออกจากบ้านมา
รู้สึกดวงดีค่ะ
เหรอ
ใช่อ่ะ
วันนี้รู้สึกบรรยากาศมันลื่นมันพลิ้วไปหมด
ใช่รู้สึกว่ามันมีแบบว่าอะไรดีๆเข้ามาแล้ววันนี้เหมือนจะ ได้เงินไงไม่รู้ว่ามันคัน
นี
ใช่ไหม
่
มืออ่ะ
มันมี
คัน
มัน
ความ
มือ
มีความคันมือ
อาจจะเป็นหิตก็ได้นะคะพี่อ๋อมอาจจะ
มีคันมือ
ไม่เห็นสิ
เป็นหิต
คันมือ
มา
โอ๊ย
เรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่านะครับดวงตาคู่ที่10ของเรานั้นใช่คุณปุ้ยพิมลวรรณ หรือไม่ใช่ครั
พี่อ๋อมใจเย็น
บ
ใช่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 
ใช่ไหมครับ ดูดีๆและดวงตาคู่นี้และดวงตาคู่นี้ เชิญคุณปุ้ยด้านนี้เลยครับเชิญครับคุณปุ้ยครับ คุณปุ้ยครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ดูคุณหอม
ชอบมากเลยเขาบอกว่าฉันเหมือนมีน้ำ
20 กว่าด้วย โอ้โหยินดีด้วยเลยเอาก่อนอื่นมาแจ็คพอตเราแตกอีกแล้วครับ โอ้ต้องออกเรานี่แน่นอนจริงๆ
ลูกให้โชคใช่ไหม
ลูกให้โชค
จอมทัพให้
แล้วก็ชอบ
จอมทำให้โช
โชค
โอ้โหต้องบอกว่าจริงๆกันทั้ง9ข้อที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่า
ค
ได้มาตลอด
โอ้ โหคู่นี้
เมื่อกี้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อยู่ข้างในยังตกใจเลยว่าเฮ้ยมันเก่งมาก
เขาไปมองเล็กๆเลยเดียวเขาเดินออกมาบอกเลย
คือไม่ตาพี่ปุ้ยมีเอกลักษณ์อะเห็นไหมคะเพราะตาดำมาเป็นตาสีน้ำตาลใช่ค่ะ
ใช่น้อยคนมากที่จะได้สังเกตค่ะต้องแบบว่าคนที่เห็นตากันจริงๆถึงจะรู้ว่าไม่ได้มีตาสีดำ
ตา แล้วคุณพูดถูกเลยตาเขาสีน้ำตาล
ตาสี
ใช
ใช่ตรงทุกอ่
น้ำตาล
เราไม่ใส่คอนแทค
ย่างเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
ปกติคนที่ดาราส่วนใหญ่จะใส่คอนแทคเลนส์เป็นสีสีใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
ใช่
คะแต่อันนี้คือเป็นแบบสีน้ำตาลเลยแท้
พี่ปุ้ยเขาน้ำตาลแท้ๆ เป็นสีน้ำตาลอ่อน
ตาโตเลย
ๆใช่ตาโตใช
แท้ๆแล้วตาโตด้วย
ค่ะ
โอ้โห
่
คนนี้ใช่ไหมครับที่ชื่อปุ้ยพรทิพย์หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คุณปุ้ย
อ่า
เอาละครับแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทั้งคู่เลย
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยครับตามธรรมเนียมของเรา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคุณปุ้ยอยู่เล่นต่อ
พี่ปุ้ยโชคดีนะแจ็คพอตแตกแจ็คพอต
ให้ปุ้ยโชคดี
เย้
แตกเย
ครับผมเอาละครับพักสักครู่แล้วเดี๋ยวในช่วงหน้ากลับมาพบว่าคุณปุ้ยจะไปลุ้นได้100,000กับเราหรือเปล่าพักสักครู่เดียวครับ
้
เยี่ยมมาก
สนับสนุนโดย Baby My Pure Natural รถยนต์นิสสันโนต วีต้าเบอรี่
กลับเข้ามาสู่รายการ The Eyes ของเราในช่วงต่อไปนะครับพี่ปุ้ยทำให้แจ็คพอตรายการเราแตกอีกแล้ว แตกอีกแล้วแต่ไม่ต้องกังวลมันแตกอยู่เป็นประจำตอนนี้นี่ถือว่าเป็นรายการที่แจ็คพอตแตกเยอะที่สุดแล้วครับ
น่ารักมากค่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก
ทำให้คนอื่นเขาได้แจ็คพอต100,000ไปแล้วคราวนี้มาถึงตาตัวเองบ้างละ
ใช่ครับ
พี่กระป๋องต้องช่วยพี่ปุ้ยนะคะ
เดี๋ยวจัดเต็มเหนียวเลยครับ
จัดเต็มเหนียวเลย แล้วก็ต้องขออวยพรให้พี่ปุ้ยนั้นโชคดีอย่าได้คู่อย่างคุณฟาโลขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแบงค์ครับ แบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแบงค์
สวัสดีครับ
น้องแบงค์ปัจจุบันทำอะไรอยู่ยังไงฮะ
ก็ทำงานพนักงานเอกชนที่หนึ่งครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับเรามี10ดวงตานะครับกับตัวช่วย3ตัวช่วย
ครับ
ขอให้พรให้ทั้งคู่นั้นโชคดีได้เงินแสนกลับไป
โอ้นี่ตายเราจะช่วยใช่ไหมคะ
ครับ ช่วยครับ
โอ้น่ารักมากเลยค่ะ
ช่วยอะไรฮะ
พี่ปุ๋ยครับ
ปุ้ย
ปุ้ย
อ๋อ
เห็นปะนี่ยังเรียกปุ๋ยเลย
ไม่ทราบว่าพี่ปุ้ยกับคุณแบงค์เนี่ยมาจากงานทอดกฐินหรือเปล่าครับ
ฮัลโหล
เสื้อขาวชุดขาวมาเลย
กำลังจะรักพอดีเล
ครับผมหยอกนะครับ
ย น่ารักจริงๆเลยนะ
ครับ
ก็มาจากงานกฐินก็ได้ครับ
ยังช่วงนี้เข้าพรรษาอยู่ยังไม่มีกฐินพระป่าอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวรอ
กะว่าแจ็คพอตแตกก็จะไปเป็นประธาน
อ่
นี่
กฐินพอดี
าใช
กฐินเลย
เลยค่ะ
่ ดังนั้นสิ่งเดียวที่ต้องช่วยคือต้องช่วยพวกเราสองคน
หลังออกพรรษา
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ครับเราก็เอาใจช่วยนะครับขอให้ได้100,000 บาทกลับไปกับ10ดวงตาและ3ตัวช่วยที่เรามีให้ประจำที่ได้เลยครับ
ครับ
เรามาเริ่มลองเซิร์ฟข้อแรกดูก่อน
ครับ
นะครับหวังว่าข้อแรกนั้นปกติแล้วก็จะไม่ยาก
ปกติเนี่ยดวงตาแรกจะไม่ยาก
ใช่
วันนี้ไม่ปกติค่ะ
<laughs> ไม่แน่ครับเดี๋ยวเราต้องไปดูกันเอาละฮะขอให้พรให้โชคดีได้แจ็คพอต100,000แต่เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกับเงินสะสม
ค่ะ
2,000 บาทกันก่อนนะครับ
ครับ
มาดูกันเลยครับว่าดวงตาคู่ที่1นั้นเป็นดวงตาใครครับ ฮะ
เป็นนักร้อง
ถึงกับขั้นจับมือกันเลย
ใช่ครับเป็นนักร้องด้วยคนนี้
เป็นนักร้อง
คนนี้เป็นนักร้องแล้วอยู่หมู่บ้านเดียวกับปุ้ยด้วย
อ้าว
เอาล่ะครับพี่ปุ้ยครับ
อยู่หมู่บ้านเดียวกันด้วย
ค่ะ
นอกจากเขาจะร้องเพลงเพราะแล้วคนนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเล่นตลกเก่งด้วย
จริงเหรอ
เป็นนักร้องเล่นตลกเก่งอยู่หมู่บ้านเดียวคุณ
จริงครับ
อันนี้ไม่เหมือนกัน
ปุ้ย
อันนี้เราสองคนพี่ปุ้ยเริ่มต่างกันแล้วนะครับ
จริงเหรอจริงเหรอ
เอาละฮะ
ใช่ครับพี่ปุ้ยแบงค์มีความมั่นใจดวงตานี้เขาร้องเพลงก็เพราะเล่นตลกก็เก่งครับ
เล่นตลกก็เก่งด้วยเหรอเดี๋ยวต้อง
ใช่ใช่อ่ะพี่ปุ้ย
หอยหน่อย
วิเคราะห์กันไปก่อน
คือคนนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยเขาเป็นคนร้องเพลงเพราะคนนี้
ใช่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 
และร้องเพลงเพราะปุ๊บ
เล่นตลกได้ด้วยเหรอ
เล่นตลกได้ด้วย
เล่นตลกได้ด้วย
แล้วต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ย เขาอยู่เป็นแก๊งครับ
อ๋อเหรอ
อยู่เป็นแก๊งด้วย
แก๊งของเขาเนี่ยก็คือจะมี3คนหม่ำเท่งโหน่งครับ
นี่
เฮ้ยแต่พี่ว่าเขาเล่นละครเวทีด้วยนะ
เดี๋ยว เล่นละครเวทีด้วยโอ้โหนี่
แล้วตอนนี้เล่นเป็นพ่อด้วย
ใช่หรอ
มากความสามารถเลย
อันนี้คือแบงค์ เหรอครับ
ถามพี่ปุ้ยก่อนพี่ปุ้ยกำลังนึกถึงใครอยู่ครับเมื่อกี้
ค่ะ ปุ้ยกำลังนึกถึงพี่กบทรงสิทธิ์ค่ะ
คุณปุ้ยกำลังนึกถึงคุณกบทรงสิทธิ์
ใช่
คุณแบงค์
แบงค์นึกถึงพี่เต้งเถิดเทิงครับ
คุณเต้งเถิดเทิงคุณเท่ง
พี่เท่งพี่เท่ง
แบงค์เป็นคนใต้อะครับ
คุณเท่งคุณเท่ง
เต้งเติดเทิง
คนเท่งเท่งใช่ครับ
เอาละฮะ ระหว่างคุณกบทรงสิทธิ์
เฮ้ย เหมือนกันเนอะ
แล้วก็คุณเท่ง
ใช่อ่ะ
มีหน้าคุณปุ้ยถึงได้ตกใจว่าเฮ้ยเขาตลกตรงไหน
โอ้
คุณกบทรงสิทธิ์ไม่ตลกนะ
ใช่พี่
โอ้แต่ว่าก็มีความเหมือนพี่เท่งนะ
ใช่ครับ
เพราะพี่เท่งก็หล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอาละฮะ
ล่อ
เอาละเวลายังเหลืออยู่30 วินาที
ใช่เหรอใช่เหรอ
แบงค์มีความคิดว่าใช่ครับพี่ปุ้ย
<laughs> ถ้าพี่กบต้องดูไฝแถวนี้ป่ะแถวปากใช่ไหม
ไม่เห็นนะเซ
มันไม่เห็นไฝตรงปากแก
นี่ถ้าคอให้ตีลังกานอนได้นี่คือดี
แต่เอาเลยตามสบายท่าไหนก็แล้วแต่
มันมีความเหมือนพี่กบมากเลยอะ
เหรอครับ
แต่ก็เหมือนพี่เท่งตรงผมอะ
ใช่แต่แบงค์มีค่อนข้างพี่ปุ้ย
หมดเวลาเรียบร้อยแล้ว
มั่นใจใช่ไหม
มั่นใจ
ครับ
อ่ะมั่นใจเชื่อน้อง
กลับเข้ามาประจำที่
มั่นใจเชื่อน้อง
ข้อแรกดวงตาคู่นี้จะตอบว่าเป็นดวงตาของใครครับ
เท่งเถิดเทิงครับ
ให้กำลังใจ
ตอบมาแล้ว
ใช่ครับ
ดนตรีตึมๆไปแล้วรับทราบมาแล้วนะครับว่าเป็นคุณเท่งเถิดเทิง
ครับ ครับ
คุณปุ้ย
เชื่อเขาค่ะ
มั่นใจแค่ไหน
85% มั่นใจ
85%
ก็ถือว่าเยอะนะครับพี่จอนนี่
แล้วก็ 75% ก็มั่นใจตัวเองด้วย
ว่าเป็นพี่กบ
แต่แบงค์ก็ว่าพี่กบ
เอ้า
เอาแล้วสิสลับกันแล้วอะไรที่บอกว่าเป็นคุณกบ
แววตาเป็นพี่กบเลยอ่ะ
คุณแม่ทำไมถึงคิดว่าน่าจะเป็นคุณเท่ง
เวลาแบงค์จะมองดูอะไรก็ตามเนี่ยแบงค์จะชอบสบตาแล้วแบบแบงค์จะชอบดูอ่ะเมื่อก่อนตอนเราเด็กๆอ่ะแล้วคือจมูกอะไรเนี่ยคือที่เห็นตรงเนี้ย
จมูกนี่เห็นนิดเดียวเองนะ
แต่
ใช่ครับมันนิดเดียว
สันบนนิดเดียวเองนะ
เดี๋ยว พี่ว่าเป็นพี่กบอ่ะ
พี่ปุ้ยบอกก็
เพราะว่าขาวอ่ะ
ฉันว่าเป็นพี่กบ
หรอ
เรามาดูกันดีกว่าตอนนี้ความเห็นแตกลองดูซิว่าใครจะถูกมาดูกันเลยนะครับว่าดวงตาคู่นี้ใช่คุณเท่งเถิดเทิงหรือไม่ใช่ครับ
ใช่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 
ใช่ไหม
และดวงตาคู่นี้ และดวงตาคู่นี้ เป็นคุณเท่งเถิดเทิง
เห็นไหมล่ะเป็นเท่งจริงด้วย
เห็นไหม เห็นไหมครับ
โอ้
แต่ต้องบอกอย่างนี้นะคุณปุ้ย
มีความเหมือนพี่กบนะเนี่ย
ตาสองข้างอ่ะไม่เหมือนกันลองสังเกตดูดีๆครับ
ค่ะ
ตาข้างนี้เป็นคุณกบทรงสิทธิ์มาก
แต่ก็จริงๆก็มันก็มีความส่วนคล้ายพี่กบ
ด้านซ้าย
ครับ
ตาข้างซ้ายเหมือนพี่กบค่ะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วที่สนุกที่สุดเลยนะครับหลังจากที่เปิดตามาปุ๊บทั้งคู่นี้แบบใช่แล้ว <laughs> ใช่แล้วแต่ใช่กันคนละคน <laughs> ใช่กันคนละคนมั่นใจกันทั้งคู่เลยครับเอาละสำหรับดวงตาคู่แรกผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เรามาดูดวงตาคู่ที่2กันดีกว่า
โอ้โห
ตัวช่วยยังอยู่เลยนะยังไม่ได้ใช้นะครับใจเย็นๆมีเวลา120วินาทีเหมือนเดิม
ครับ
ไปดูกันครับดวงตาคู่ที่2จะเป็นดวงตาของใครครับ
สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เครื่องปรับอากาศไดกิน เครื่องดื่มลิโพ
ไปดูกันครับดวงตาคู่ที่2จะเป็นดวงตาของใครครับ คุณแบงค์ร้องเอ้ย
ก็คิดเหมือนกัน
อันนี้คนเดียวกันเลยแบงค์ไม่
อันนี้ต้องแบบว่าเป็นนักร้องด้วยนักบอลด้วยเปล่า
ดักบอลด้วยครับและต้องบอกเลยว่าละครหรือซิทคอมที่เขาเล่นเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะแบงค์จะติดมาก
งั้นคนเดียวกันนะ ค่ะ ดังมากแล้วเขามีคู่ขวัญของเขาด้วยคู่ขวัญของเขาเนี่ยก็เป็นรุ่นน้องเราเอง
ดังมากครับ อ๋อใช่
น้องแหม่มแคท
ใช่ครับ
ใช่คนนี้น่าจะใช่นะ
ใช่ครับคนนี้แบงค์มั่นใจเลยและครั้งนี้แบงค์บอกเลยว่าแบงค์ให้พี่ปุ้ยเป็นคนวิเคราะห์ <laughs> แล้วก็ต้องบอกเลยว่าพี่ปุ้ยเป็นคน
พี่เดี๋ยว ให้พี่บอลเพราะแล้วทำไมพี่จะต้องหัวเราะด้วยอ่ะ
ไม่ผมหัวเราะไม่ใช่อะไรมันขึ้นต้นมาเหมือนภาพแรกเลยครับหันมาจับมือแล้วแบบ
อันนี้ได้อันนี้
มันเหมือนเดี้ยเลย
ได้แน่นอนแล้วแบงค์มีความมั่นใจว่าเรามีในใจคนเดียวกันแน่นอนคือคนนี้เขาหล่อ
ได้ ใช่ค่ะยังโสดอยู่
เขาหล่อด้วยประเด็นหล่อหล่อร้องเพลงเพราะด้วยครับ
หล่อด้วยยังลองหล่อ ร้องเพลงเพราะด้วย
ไม่นะเดี๋ยวนะ มีทั้งเป็นนักร้องนักบอลเล่นซิทคอมยังโสด
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาเป็นพิธีกรด้วยนะครับเมื่อก่อนรายการของเขาอะครับมี3คน
ร้องเพลง เป็นพิธีกรด้วย
มีสามคนอ๋อไม่ใช่นั่นเป็นซิทคอมละสามคนใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่
เอาละเอาละชักเริ่ม
ที่มี กบ แล้วก็เขาแล้วก็น้องมอสใช่ป่ะ
ถูกต้องครับ
ยังเป็นคนเดียวกันอยู่ป่ะครับ
ก็เท่งเถอะเธอไง
ยังเป็นคนเดียวกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่คุยไปคุยมาเป็นคนละคนนะ
เป็นคนเดียวกัน มั่นใจมากเลยค่ะไม่ต้องถอยไปดูที่ไหนเลย
จริงป่ะฮะโอ้โห
อันนี้ต้องบอกเลยว่าตีลังกานอนยันนั่งยัน
เห็นไหมใช่แน่นอนค่ะ
มั่นใจว่าเป็นคนเดียวกันครับ
เวลายังเหลืออยู่จะใช้ให้หมดไปหรือจะตอบเลยก็ได้นะครับ
เดินดูหน่อยก็ได้แบบว่าพอให้มันทำให้มันหมดเวลาไป
หรือจะตอบเลยก็ได้นะ
ตอบเลยก็ได้ค่ะ
ถ้าคิดว่าจะตอบเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
กลับเข้ามาประจำที่นี้เลยครับ
โอเค
ดวงตาคู่ที่สองคู่นี้เป็นดวงตาของ
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองค่ะ
ใช่ครับ
ตอบมาแล้วว่าเป็นคุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ผมมีหน้าตอบมาเยอะมากนะเป็นทั้งนักร้องนักแสดงนักบอล
นักบอล
ใช่ครับพิธีกรก็เป็น
เป็นพิธีกร
พิธีกร
ใช่ครับ
แล้วก็เล่นซิทคอมด้วย
ใช่ครับ
ลองมาดูกันนะครับว่าดวงตาคู่ที่สองคู่นี้ใช่คุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทองหรือไม่ใช่ครับ
ใช่ ว่าใช่นะ
มาแล้
โอ้
วมาแล้
โอ้
ว
ยก็ยังช่วยหน่อย หลอกให้เราแบบว่าง่ายๆไปก่อน
ต้องขอถามเลย
ค่ะ
ทำไมมันง่ายขนาดนี้ทำไมจำอะไรเขาได้ว่าเป็นคุณแท่ง
ก็ตาเขา
ตาเขานี่แหละครับ
ค่ะ
ชัดมาก
ชัดมากค่ะ
ใช่ครับ
ผมว่าคุณแท่งนี้น่าจะเป็นตากับคิ้วเขานะ
ตากับคิ้ว
ใช่ครับ
ที่เป็นเอกลักษณ์
ค่ะ
ใช่
อยู่ มาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับดวงตาคู่ที่3คู่นี้ถ้าตอบถูกเงินรางวัลจะขยับขึ้นเป็นสะสม 4,000 บาทแล้วนะครับมาเร็วเลยครับว่าดวงตาคู่ที่3เป็นดวงตาของใครครับ
โอ้โห
มาแล้วฮะ
โอ้ย
นี่คุณปุ้ยบอก
อันนี้ก็
อันนี้ก็
โอ้ย
ง่ายไหม
ได้ครับพี่ปุ้ยแบงค์มีความมั่นใจว่าคนนี้เนี่ยวิเคราะห์ก่อนเลยดีกว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
ได้ไหมได้ไหม คนนี้ไม่ค่อยได้ซ้อม
ไม่ได้ซ้อม
ใช่
เพราะอ่อนซ้อมเยอะเลยค่ะ
นี่
แล้วต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยเขาเคยเป็นถึง
เป็นหน่อยคะ
แชมป์นะครับเหรียญทองนะครับ
โอลิมปิก
ถูกต้องครับคนนี้ต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
มีวลีของเขาด้วยว่าเขามีวลีว่าไม่ได้โม้
ไปได้โม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
น่าจะเป็นอย่างนี้เขาเป็นคนที่มีการยิ้มแล้วเป็นเอกลักษณ์เพราะว่าถ้าพอเขายิ้มปุ๊บเนี่ยดวงตาก็จะเป็นประมาณนี้
ค่ะ ใช่เลยใช่เลย
ใช่ครับ
ไม่ได้โม้แต่โม้ตลอดเวลา
อันนี้พี่ปุ้ยค่อนข้างมั่นใจไหมครับ
มั่นใจมั่นใจ
แบงค์ก็มั่นใจนะ
มั่นใจเหมือนน้องแบงค์เลย
มั่นใจจะตอบเลยไหมครับ
จะตอบเลย
ตอบเลยค่ะ
จะตอบว่าดวงตาคู่ที่3คู่นี้เป็นดวงตาของใครฮะ
คุณสมรักคำสิงห์ครับ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ได้โม้
ของพี่บาส
ไม่ได้โม
ไม่ได้โม
้
มาเล่น
้ไม่ได้โม้
ใช่ครับ
ๆคือจะใช่คุณสมรักหรือไม่ใช่คุณสมรักเนี่ยถ้าวิเคราะห์
ครับ
หน้าตาผมว่าน่าจะเป็นนักมวยเพราะคิ้วเขาแตกเละเทะหมดเลยดูแต่คิ้วอะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับเพราะว่า
หางคิ้วนี่แบบโอ้โหแตกแบบเนี่ย
นี่คงเป็นช่วงที่กำลังรับรางวัลเลยอะค่ะ
<laughs> เพิ่งแตกมาใหม่ๆอย่างเงี้ยแหละฮะ
เพิ่งแตกมาใหม่ๆเลยอะค่ะ
เนี่ยดูสิคิ้วเขาทั้งสองข้างอันนี้หัวคิ้วด้านนี้ก็เป็นหางคิ้วข้างบน
ค่ะ หางคิ้วค่ะ
คือแตกยับเยินมาก
หู
ผมว่าสามารถพยัคฆ์อรุณหรือเปล่าครับ
เหรอพี่มาศไม่ค่อยแตกเพราะพี่มาศหลบเก่งใช่
อ๋อเขาโยกก่อนด้วยครับ
พี่มาศแกหลบเก่งต่อยแกไม่ค่อยโดน เฮ้ยเดี๋ยวหัวหลุดใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันหลุดออกไปเดี๋ยวคอเคล็ดไปเลยยุ่งเลย
ครับ
โอ้โห เรามาดูเฉลยกันเลยครับว่าดวงตาคู่ที่3คู่นี้ใช่คุณสมรักคำสิงห์หรือไม่ใช่ครับ ใช่ไหมเอ่ย สมรักคำสิงห์สมรักคำสิงห์
แตกเยอะจริงๆ
สะสมไปแล้ว3ดวงตา 4,000 แล้วนะฮะ
4,000 ละ
ตอนนี้หลักพันเหลืออีกหนึ่งข้อก็คือข้อที่4ข้อนี้นั่นเอง
ค่ะ
ครับ
เรามาดูกันเลยครับว่าดวงตาคู่ที่4เงินสะสม 5,000 บาทรออยู่นั้นเป็นดวงตาของใครครับ
โอ้โห
โอ้โหภาพนี้จะบอกว่าชัดเลยทีเดียวก็ไม่ใช่นะฮะมันมีความเบลอๆอยู่นิดหน่อย หมดเวลา เดี๋ยวเราต้องมาเล่นต่อพรุ่งนี้
โอ้โห
ให้ดูไว้จำไว้เลยคุณปุ้ยนึกถึงใครฮะ
ยังไม่นึกถึงใครเลยค่ะ
ยังนึกไม่ออกเลยผมให้เวลาไปนอนคิดอีกหนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเล่นตาคู่นี้นะครับวันนี้บังเอิญหมดเวลาซะแล้วพรุ่งนี้เวลา 5:30 นกลับมาพบกันหลังจากดาวินชี่ เกมถอดรหัสและพบกับ The Eye วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ